ฮัลโหลได้ยินไหมครับสำหรับ มีการมีใช้เอฟเฟกต์ด้วยเอฟเฟกต์ sound ยังโหดอะ มีก็เฮียอะไรไม่รู้เอ้ย ไม่ได้ยินเสียงแน่ เออก็ออก เออเออได้ยินละเออชาร์จใจเย็นนะครับ ก็ไม่รู้ยังไงนะวันนี้ อยากถ่ายคลิปเล่นนะเราใช้ใหม่มาทิปเอ้ยไม่ใช่โปรแกรมใหม่มาชื่อโปรแกรมเฮีย แคมแคมตาไซแคมตาเซแคมตาเซียเออ สตูดิโอสตูดิโอหกเออก็ก็ได้มาเดินเล่นกัน ก็ไอโปรแกรมนั้นมัน ฟูล HD มันไม่ HD เท่าไหร่อ่ะเราต้องเอา HD มากกว่านี้อ่ะ เราต้องเอาพันเกต้องเอาพันกว่า พิกเซลเลยเอาแบบโหดเจียมแจ้งแบนมันๆนี้อ่ะ เออสนุกเลย ก็ถือว่าเยี่ยมอ่ะโอ้โหมีการเปิดไมค์ในตัวก็ถือว่าดีแล้วดี ดีกว่าเยอะ แต่ก็ มันใช้ได้ไม่นานหรอกบอกตรง <laughs> ตีมุกแม่งเลย เออก็ไปนอนดีกว่า ไปนอนละ ฝันดีชาวยูกังพัสไร้นามบายทวนไร้นามเยสรอว่ะ ไปละบายพรุ่งนี้เจอกัน อายายาอายายาก็พอ